คำในข้อใดสื่อความหมายได้มากกว่าหนึ่งความหมายทุกคำ ข้อใดสื่อความหมายได้มากกว่าหนึ่งความหมายทุกคำ เรื่องนี้ต้องอ่านหนังสือมาความตอบก็ มันอาจจะคำเหล่านี้มันอาจจะ ผุดขึ้นมา อยู่ในหัวพวกคุณโดยอัตโนมัติหรือเปล่ามันอาจจะมันเกิดจากการสะสมอ่ะ อ่ะน้องว่าคนกลางมีกี่ความหมาย ความหมายมีมีมากกว่าหนึ่งป่ะอ่ะความหมายที่หนึ่งนะจะหมายความว่าอะไร คนกลางอันแรกแปลว่าอะไร สมมุติเราเป็นลูกคนกลางอ่ะ อ่ะนึกก่อนสมมติเราเป็นลูกคนกลางอ่ะแปลว่าเรามีพี่ และก็มี น้อง ถูกไหมก็คือคนกลางก็ได้ ถูกไหมลูกคนกลางอันนี้ความหมายที่หนึ่ง ถูกไหม อีกความหมายหนึ่งคือใครคืออะไร แบบสมมุติว่าเพื่อนสองคนทะเลาะกัน เรา ไม่สามารถที่จะเข้าข้างคนใดคนหนึ่งได้ ถูกไหมเพราะว่าฉันเป็น คนกลางเฮ้ยฉันเป็นคนกลางนะเว้ยฉันไม่เลือกข้างนะถูกป่ะเธอจะเถียงกันใดๆก็ตามก็เธอก็เป็นเพื่อนฉันทั้งสองคน ถูกป่ะอันนี้ก็คือความหมายที่สอง ถูกไหมอ่ะ อันนี้มีละหนึ่ง ลำแข้งมีกี่ความหมาย ความหมายแรกคืออะไร ลำแข้งอ่ะ ก็ลำแข้งจริงๆอ่ะนะแข้งเราอ่ะ แข้งคือขาถูกไหมลำแข้งอ่ะความหมายที่หนึ่ง ความหมายที่สองคือ เช่นแบบอ่ะฟังให้ดีนะถ้าเราหาความหมายเราอาจจะหาความหมายเราอาจจะถอดความเป็นเราอาจจะแปลเป็นความหมายเป็นถ้อยเป็นเออเป็นตัวอักษรยากเราลองหาสถานการณ์มา ประเมินดิหาสถานการณ์มาประกอบการยกตัวอย่าง เนี่ย พอเรียนจบมาแล้วอ่ะก็ต้องมาหางานทำหาเงินด้วย ลำแข้ง แปลว่าอะไรอ่ะเธอไปรับจ้างเตะคนอื่นเหรอ ลำแข้งแปลว่ากำลังความสามารถของเรา นะแปลว่ากำลังความสามารถ